กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel นะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับทางพี่อุ๊บวิริยะนะครับก็ได้โพสต์เพจ Facebook ของตัวเองนะครับว่าปรากฏการณ์ห้างแตกนะครับจะกลับมาอีกครั้งนะครับนำทีมโดยพี่อุ๊บนะครับลุงพลป้าแต๋นนะครับ coming soon นะครับสงสัยว่างานนี้นะครับอาจจะมีงานเดินแบบอีกครั้งหนึ่งแน่ๆเลยนะครับซึ่งสถานที่และวันเวลานะครับจะเป็นวันไหนเวลาอะไรนั้นนะครับถ้าทางลุงภูทราบนะครับจะรีบมาแจ้งให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันเลยนะครับแต่บอกได้เลยนะครับว่างานนี้นะครับถ้าพี่อุ๊บจัดงานเมื่อไหร่นะครับไม่มีนะครับว่างานเล็กๆนะครับห้างแตกแน่นอนนะครับยังไงเนี่ยก็รอติดตามชมกันดูนะครับ และส่วนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับพี่อุ๊บเนี่ยจะบินไปบ้านกกอกนะครับเพื่อที่จะไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับลุงพลป้าแต๋นนะครับยังไงเนี่ยถ้าเพื่อนๆสะดวกนะครับก็สามารถแวะเวียนกันไปได้นะครับและในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับหลังจากที่มีการทำบุญบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางพี่อุ๊บวิริยะและลุงพลและป้าแต๋นนะครับก็จะแวะไปสักการะและรำบวงสรวงที่พญาเต่างอยในช่วงบ่ายด้วยนะครับยังไงเนี่ยแฟนคลับของลุงพลป้าแต๋นพี่อุ๊บนะครับก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับลุงภูเองก็คงจะมีแจ้งข่าวประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ